รู้กันหรือยัง ขอนแก่นเราก็มีปลาหมึกแห้งหลากหลายให้ได้ทานกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปถึงทะเลเลย มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง รายการนี้นะคะ เขาเรียกว่าปลาหมึกแพเรือใดค่ะ ไซส์ 3 นิ้ว 1 กิโลได้ 130 ถึง 140 ตัว เอาไปทอด ไปย่าง เนื้อหวานมัน นุ่มหนึบหนับ อร่อยไม่เค็มเลยนะ ประเภทปลาหมึกผ่าสำหรับย่างกินเป็นกับแกล้มก็จะมีหมึกผ่าไซส์ 3 นิ้วแบบนี้ 1 โลประมาณ 120 ตัวค่ะ เนื้อหวานมัน และก็หมึกผ่าแป้งนะคะ ไซส์ A5 ค่ะพี่ 1 โลประมาณ 120 ตัวค่ะ ตัวนี้นิยมไปทอดขายย่างขายนะคะ บดกินกับน้ำจิ้มก็อร่อยนะ กินไปกับแกล้มก็แสนจะเลิศเลย ดูสิ ทอดแล้วเหลืองอร่ามน่าทานมาก และตัวเล็กๆ แบบนี้เขาเรียกว่าหมึกกะตอยผ่าค่ะ โลนึงได้ตั้ง 200 กว่าตัวเลยนะ ตัวนี้ทอดกรอบๆ ก็ได้ หรือว่าจะทอดให้หนึบๆ ก็ได้ รสชาติไม่เค็ม เฮ้ย หมึกกะตอยเรือใดของเราก็ตัวใหญ่น่าทานมาก ตัวนี้ทอดกินกับข้าวเหนียวอร่อยมาก เนื้อมันอร่อยไม่เค็มนะคะพี่จ๋า ตัวใหญ่ๆ เขาเรียกว่าหมึกเจาะตาไซส์จัมโบ้ ไซส์ 6 นิ้วเลยนะ เห็นตัวใหญ่แบบนี้ เนื้อเขาบางกรอบนะคะ ไม่เหนียว เคี้ยวง่าย และพระเอกของเราคือปลาหมึกไข่เลยค่ะ หลายคนใฝ่ฝันหาหมึกไข่ธรรมชาติ ไข่แน่นๆ เนื้อนุ่มๆ แบบนี้ค่ะพี่จ๋า ทอดแล้วดูน่าทานมากๆ แบบนี้จ้า และช่วงนี้ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้ว ใครกำลังหาหมึกผ่าไว้ไหว้เจ้านะคะ ตัวใหญ่ๆ ไซส์ 7 นิ้วเลยค่ะพี่จ๋า แบบที่เห็นนี้เลยนะ ใสขาวไม่ขึ้นนวล สวยมาก และหมึกกะตอยแบบแกะตาไซส์ 2 นิ้วแบบนี้เราก็มี ใครชอบแบบเนื้อหวานมันนุ่มๆ นะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ โลหนึ่งได้เยอะมาก ปลาหมึกทุกรายการนะคะ เป็นปลาหมึกออร์แกนิก ไม่มีสารดองยา ไม่ดองเกลือ ใครอยากทานซื้อฝาก ซื้อเป็นกับแกล้มนะคะ ซื้อไปขายก็มีราคาส่งให้นะคะ ร้านเก๋ไก๋หมึกแห้งค่ะ ใครอยากได้นะคะ ติดต่อเข้ามาค่ะ เรามีสินค้าพร้อมส่งมาก